อินโดร้องขอนานาชาติช่วยค้นหาเรือดำน้ำที่หายไประหว่างการฝึก The missing submarine with 53 crews aboard only has enough oxygen for few days. สวัสดีครับ Fan First Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ เรามีข่าวใหญ่ประจำภูมิภาคอาเซียน เมื่อเรือดำน้ำที่อยู่ระหว่างการฝึกได้อันตรธานหายไปในอินโดนีเซีย ถึงตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรม เรามาฟังรายละเอียดจากเรื่องนี้กันครับ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ Let's check news detail from the clip. English will comes after Thai. สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานเมื่อวันที่ 21 เมษายนว่าทางการอินโดนีเซียได้ร้องขอให้สิงคโปร์และออสเตรเลีย ช่วยค้นหาเรือดำน้ำที่สูญหายไประหว่างการฝึกซ้อมพร้อมกับลูกเรือ 53 คน โดยกองทัพเรืออินโดนีเซียแจ้งว่าเรือดำน้ำลำดังกล่าว อยู่ระหว่างการฝึกซ้อมตอร์ปิโดในน่านน้ำทางตอนเหนือของเกาะบาหลี แต่ไม่มีการส่งสัญญาณตอบกลับมาระหว่างการฝึกเมื่อวันที่ 21 เมษายน โดยเรือดำน้ำดังกล่าวมีชื่อว่า KRI Nagala 402 สร้างขึ้นในประเทศเยอรมนีเมื่อปี คศ 1981 และสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ 34 คน อดีตบิ๊กทหารเรือวิเคราะห์เรือดำน้ำอินโดหายอาจจะมาจาก 3 สาเหตุ เมื่อวันที่ 22 เมษายน อดีตนายทหารเรือระดับสูง ได้ให้สัมภาษณ์มติชนออนไลน์ วิเคราะห์ถึงเหตุการณ์เรือดำน้ำ KRI Nanggala 402 ของกองทัพเรืออินโดนีเซีย หายไประหว่างการฝึกซ้อมตอร์ปิโด บริเวณตอนเหนือของเกาะบาหลี อินโดนีเซีย เมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ใน 3 กรณี 1. จากตัวเรือและอุปกรณ์ เพราะเรือต่อขึ้นมาตั้งแต่ปี 1977 2. อาจจะเกิดจากตอร์ปิโด เพราะกองทัพอินโดนีเซียได้ทำการซ้อมรบยิงตอร์ปิโด ซึ่งประกอบด้วยเชื้อเพลิง วัตถุระเบิด ระบบไฟฟ้า เครื่องนำทาง และ 3. เกิดจากอุบัติเหตุอื่นๆ เช่น การซ้อมรบของเรือดำน้ำต้องมีคู่ซ้อม หรือเรือปราบเรือดำน้ำอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุระหว่างการซ้อมขึ้นได้ เพราะในอดีตที่ผ่านมาการซ้อมรบก็เคยเกิดอุบัติเหตุขึ้นหลายครั้ง เช่น เรือดำน้ำชนกัน หรืออุบัติเหตุจากการซ้อมรบ หรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุจากอุปกรณ์ภายในเรือดำน้ำเอง ดังนั้นเรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาอย่างหนึ่ง และเป็นอุทาหรณ์ให้กับกองทัพที่ต้องการซื้อเรือดำน้ำหากจะมีก็ควรจะเป็นเรือดำน้ำที่มีคุณภาพ อุปกรณ์ถึง และอย่าลดสเปค เพราะการตัดแต่ละอย่างก็เปรียบเสมือนการฆ่าคนใช้เรือ อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดก็ต้องรอฟังการแถลงจากกองทัพเรืออินโดนีเซียว่าเกิดอะไรขึ้น โดยขณะนี้ยังอยู่ระหว่างปฏิบัติการค้นหาเรือดำน้ำดังกล่าวอยู่ 53 crews on Indonesian missing submarine, the KRI Nanggala 402, could have enough oxygen until early Saturday, but time was quickly running out as rescuers scoured the coast of Holiday Island, Bali, where it disappeared. An oil spill where the submarine was thought to have submerged early Wednesday pointed to possible damage to its fuel tank and fanned fears of a deadly disaster. The submarine's oxygen reserve capacity in blackout is 74 hours, said Navy Chief of Staff Yudo Margono. He added that there is time until Saturday around 3 a.m. Let's hope we can find them before then. The military has so far refused comment about whether the submarine carrying 53 crews was over capacity. On Wednesday, the Navy said the submarine might have sunk to vast depths. It's possible a blackout occurred, so the vessel couldn't be controlled and emergency procedures could not be launched, and this caused it to go down to 600 or 700 meters, it said. However, defense analysts have warned that the vessel could have broken into pieces if it had sunk to depths believed to be as much as 700 meters. Antoine Bozon, a French Navy vice admiral, said the submarine was not built to withstand those depths. If it went down to rest at 700 meters, the likelihood is it would have broken up, he told AFP. The German-built submarine was scheduled to conduct live torpedo exercises when it asked for permission to dive. It lost contact shortly after. Navy spokesman Julius Widjojono said Thursday that search teams were focused on an area around the oil slick, but that the exact location of the vessel had yet to be pinpointed. 6 warships and a helicopter have been sent to look for the submarine. Other nations, including the United States, Australia, France, and Germany, have offered help, while neighboring Singapore and Malaysia have already dispatched ships that are expected to arrive in the coming days, including the city-state's MV Swift Rescue, a submarine rescue vessel. Thank you news sources from Matichon Online and Thai PBS World. ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากมติชนออนไลน์และไทย PBS World นะครับ และนี่ก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งมีภารกิจการฝึกซ้อมรบของเรือดำน้ำแต่อยู่ๆก็ไม่มีสัญญาณตอบกลับจากเรือดำน้ำลำนี้ ที่กำลังมีการฝึกซ้อมภารกิจพร้อมลูกเรือ 53 ชีวิตที่จมหายไปอย่างไร้ร่องรอย ก็ภาวนาขอให้ภารกิจในการค้นหา จงพบเจอลูกเรือและเรือดำน้ำที่หายไปลำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ